ช่วงที่ 2 ของรายการ Moneyproperty นี้ค่ะ พาคุณผู้ชมไปสำรวจศักยภาพการเติบโตนะคะของตลาดคอนโดมิเนียม รวมถึงโครงการที่น่าสนใจนั่นคือ Noble Ploenchit นะคะไปพูดคุยกับผู้บริหารกันค่ะ คุณศิระอุดลนะคะซึ่งท่านเป็นผู้อำนวยการโครงการ Noble Ploenchit ของบริษัท Noble Development จำกัดมหาชนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โครงการ Noble Ploenchit นะคะเห็นเป็นสิ่งก่อสร้างแล้วก็เด่นเป็นสง่าอยู่กลางถนน
ครับ
Ploenchit แบบนี้เลยนะคะ สถานะตอนนี้ล่าสุดเป็นยังไงบ้างแล้วคะ
ครับ ตอนนี้การก่อสร้างนะครับถ้าใครผ่านมาผ่านไปตอนนี้ก็จะเห็นนะครับขึ้นประมาณสัก ตัว tower นี่ก็ประมาณสัก 50% แล้วนะครับทั้งหมดเนี่ยก็จะเสร็จประมาณปี 59 นะครับเรามีการนัดส่งกับลูกค้าในประมาณปี 60 ครับผมนะครับ
ก็อีกไม่นานนี้แล้วนะคะแล้วตอนนี้ทยอยขายไปจากอดีตจนถึงปัจจุบันนี้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
ใช่ครับใช่ครับ ครับตั้งแต่เราขายมาได้เนี่ยก็ประมาณสัก 60 กว่าเปอร์เซ็นต์ตอนนี้น่าจะเหลือประมาณสัก 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ได้ครับโดยประมาณครับ
โอ้ก็ยังมีโอกาสและก็ศักยภาพให้เล็งเห็นกันด้วยนะคะ
ครับ ครับ
มาดูความน่าสนใจของโครงการนี้กันดีกว่าค่ะสำหรับ Noble Ploenchit เองนะคะมีจุดเด่นอะไรที่มองให้เห็นแล้วก็คิดว่าจะส่งผ่านต่อยอดไปถึงลูกค้าได้บ้าง
ครับ ครับ ครับจริงๆเวลาพูดถึง Noble Ploenchit ผมอยากให้ฉายภาพให้เห็นชัดมากกว่านั้นนะครับว่าจริงๆแล้วต้องบอกว่าตลาดของคอนโดมิเนียมตอนนี้เนี่ยคนกรุงเทพเองเนี่ยมีความเข้าใจมากขึ้นว่า ความจำเป็นของการอยู่อาศัยในคอนโดมิเนียมคืออะไร ซึ่งจะต่างจากประมาณสัก10ปี9ปีที่แล้วว่ามันอาจจะเป็นแฟชั่นบ้างอาจจะเป็นหาเรื่องที่จะลงทุน ในการสร้างผลประกอบการบ้างในลักษณะนั้นแต่เดี๋ยวนี้มีความชัดเจนมากขึ้นนะครับว่าความจำเป็นของคนเมืองนะครับที่ จะสร้างความสะดวกสบายในการอยู่อาศัยเนี่ยโดยการอยู่บนคอนโดมิเนียมเนี่ยคืออะไรมันถูกพิสูจมาได้ระยะหนึ่งแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ตัดสินใจซื้อคอนโดตอนนี้เนี่ยมีความชัดเจนแล้วก็มีความมั่นใจมากขึ้นกว่าเก่าเยอะมากนะครับ ทีนี้กลับมาที่ Noble Ploenchit ผมคิดว่าพอมันเป็นอสังหาริมทรัพย์แน่นอนครับเรื่องของ
ค่ะ
location มาอันดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับ Ploenchit เองอยู่กลางเมืองอันนั้นเป็นข้อสำคัญที่เราเห็นอยู่นะครับเป็นพื้นที่ ใหญ่ประมาณ9ไร่ซึ่งถือว่าเป็นโครงการที่ใหญ่มากนะครับ
ค่ะ
เราถึงกับแบ่งทำสวนได้ประมาณครึ่งต่อครึ่งประมาณสัก4ไร่ได้ที่เป็นสวนของสีเขียวเนี่ยนะครับมันใหญ่มากเพราะฉะนั้นเนี่ยโครงการที่จะใหญ่และ
โอ้ค่ะ
complete อย่างนี้เนี่ยในกลางเมืองเนี่ยก็หายากนั่นคือสิ่งที่เป็นจุดเด่นของตัว
ใช่ค่ะ
Noble Ploenchit นะครับ ที่สำคัญคนหาคอนโดในแนวรถไฟฟ้าโดยปกติอยู่แล้วนะครับแน่นอนครับเส้นสุขุมวิทก็จะเป็นเส้นยอดฮิตของเราอาจจะเลยไปที่อารีบ้างนะครับบางคราวลักษณะนั้นไม่ได้นับถึง
ค่ะ ใช่ค่ะ
สายที่ออกไปชานเมืองหน่อยนะครับจากทางแบริ่งหรือว่าทางสายฟ้าสีม่วงลักษณะนั้น เราพูดถึงกลางเมืองกันดีกว่า สุขุมวิทอารี Ploenchit ลักษณะนั้น
อืม
ความโดดเด่นของ Ploenchit อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เมื่อก่อนเราน่าจะคิด prime area ได้ในการอยู่อาศัยอย่างมากก็เป็นแถวอารี
ใช่ค่ะ
แถวสุขุมวิทเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเข้ามาในใจกลางจริงๆเนี่ยความที่เป็นใจกลางพื้นที่หายากเนี่ย
อืม
residential หมายถึงที่อยู่อาศัยเนี่ยแทบจะหาไม่ได้ เพราะฉะนั้นจุดเด่นของมันเนี่ย มันไม่ใช่อยู่ใน prime area เท่านั้นครับแต่มันอยู่ใจกลางเมืองจริงๆนั่นคือ
อืม นั่นสิคะบางที
location ของ Ploenchit
location ที่เป็นจุดเด่นทีเดียวเพราะว่าถ้านึกถึง Ploenchit เราจะนึกถึงย่านธุรกิจนะคะโรงแรมแต่ว่าก็น้อยเหลือเกินที่จะเห็นเป็นคอนโดมิเนียมตั้งอยู่ที่ถนน Ploenchit ด้วยคือเป็นที่พักอาศัย
ครับ ใช่ ครับ ถูกครับใช่ครับ มัน ครับผมมันเป็นความพอดีด้วยที่ว่า Ploenchit ที่อยู่กลางเมืองเนี่ยแล้วลักษณะของถนน
ค่ะ
Ploenchit ที่ตัดกับวิทยุเนี่ย
อืม
มันแอบมีความ decent มีความน่าอยู่ใช่ไหมครับคือถ้าเรานึกถึงภาพของถนนวิทยุยาวทั้งสายที่เห็น สถานทูตอยู่เยอะๆมีความเขียวครึ้มของทั้งบนถนนเองทั้งสถานทูตเองเนี่ย
ใช่ค่ะ
อันนั้นเป็นเสน่ห์ของวิทยุแล้วก็ Ploenchit มานานมากแล้วนะครับ
อืม
เราโชคดีมากครับที่ได้ที่ผืนนี้มาแล้วก็
ที่ตรงนี้
develop มานะ
นะคะแล้วจำนวนของยูนิตล่ะคะรวมถึงความน่าสนใจในแง่ของแนวคิดแล้วก็แรงบันดาลใจที่จะเกิดแต่ละการออกแบบแต่ละครั้งแบบนี้
ครับ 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 มันเริ่มต้นด้วยความดีใจว่าเราได้ที่ที่เป็นทองคำมากเลยนะครับสมัยนั้นนะครับ9ไร่นะครับสิ่งที่เราทำเนี่ยเรา
อืม
target แน่นอนครับว่ามันก็เป็นคอนโดกลางเมืองมากๆนะครับก็เป็น
ค่ะ
prime location นะครับแต่ที่จุดเด่นที่เราทำเนี่ยนะครับ เราพยายามจะสร้างที่อยู่อาศัยกลางเมืองอันนี้ให้ตอบโจทย์สำหรับทุกๆคนนะครับทั้งหมดของโครงการเราเนี่ย9ไร่เนี่ยเราพยายามแบ่งให้เกิดพื้นที่สีเขียวมากที่สุดเพราะนั้นจะเห็นตึกผมจะสูงขึ้นไปถึง50กว่าชั้นได้นะครับแบ่งเป็น2 tower หลักๆแล้วมี tower เล็กๆอยู่ข้างหลังอยู่อันหนึ่ง14 ชั้น การจัดการในการออกแบบทั้งหมดเนี่ยเพื่อจะให้เกิดคอร์ด
อืม
เกิดที่ว่างของพื้นที่สีเขียวให้มากที่สุดนะครับแล้วก็เคลมว่าประมาณสัก4ไร่โดยประมาณ
4ไร่อืม
ใช่ ทำให้คนที่อยู่อาศัยในโครงการเนี่ยก็มีความชุ่มชื่นของสีเขียวด้วยลักษณะนั้นนะครับ
อืม สุนทรีนะคะ
ใช่ 1,000 กว่ายูนิตในโครงการนี้นะครับเราก็พยายามจะสร้างความเป็นส่วนตัว
อืม
นะครับเราอยู่รวมกันพอสมควรแล้วนะครับแต่เราก็ไม่ต้องการให้เสียความเป็นส่วนตัวไปแน่นอนจุดเด่นของโครงการนี้อีกอันหนึ่งก็คือว่าทุกยูนิตนะครับมีลิฟต์ส่วนตัวของตัวเอง
ค่ะ
เรากำลังจะนึกภาพถึงเมื่อก่อนเราอยากมีลิฟต์ส่วนตัวเราต้องซื้อเพนท์เฮาส์ซึ่งตึกหนึ่งจะมีสัก10ยูนิตโดยประมาณ
ไม่กี่แห่งเองใช่ค่ะ
แต่ที่นี่ทุกยูนิตครับเรามีลิฟต์ส่วนตัวเรามี
อืม
Security Guard นะครับเราแตะบัตรเข้าไปที่ลิฟต์ของเราขึ้นไปถึงชั้นเราก้าวออกมาจากลิฟต์ถอดรองเท้าตรงนั้นครับ
นั่นคือ
นั่นคือลิฟต์ส่วนตัวครับ
บ้านเราแล้ว
ทุกยูนิตถูกต้อง
ถูกไหมคะ
ใช่ครับ
นี่คือจุดเด่นที่เป็นจุดขายของ Noble Ploenchit ที่นี่เลยด้วยแล้วกลุ่มเป้าหมายที่เรามองแล้วก็เล็งเห็นถึงศักยภาพการเติบโตล่ะคะ
ใช่ ครับ ครับ แน่นอนครับ ราคาของ Ploenchit ต้องเรียนตรงๆว่ามันไม่ได้ถูกนะครับราคาก็พอสมควรแต่เราเชื่อมั่นตั้งแต่เราเปิดโครงการถึงจะมั่นปัจจุบันเนี่ยราคาของเราเป็นราคา reasonable แล้วก็ competitive มากๆคือมีเหตุผลแล้วก็ต่อสู้ได้แข่งขันได้นะครับกับคู่แข่งในตลาดนะครับเมื่อเทียบ
อืม แข่งขันได้ <laughs> ค่ะ
location ต่อ location วัสดุต่อวัสดุลักษณะนั้นนะครับอันนั้นคือจุดแข็งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าของเราเนี่ยจริงๆแล้วมีอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าเราพยายามจะจัดสรรการใช้สอยของที่นี่เนี่ย
อืม
เป็น unit ที่ ผมกำลังจะบอกว่าเวลาเรามีที่ prime
อืม
นะครับบางทีเราไปนึกถึงว่าเราจะต้องทำเหมือนทำบ้านก็เป็นบ้านคฤหาสน์ นะฮะอยู่กันเต็มที่เลย5ห้องนอนอะไรประมาณประเภทนั้นแต่ขอให้อย่าลืมว่าจริงๆแล้วคนทำงานในเมืองทุกคนนะครับ ระดับผู้บริหารที่ทำงานอยู่ในเมืองทุกคนเดี๋ยวนี้เนี่ยนะครับ
อืม
มีความต้องการที่จะใช้ที่อยู่อาศัยเนี่ยเป็นที่พักเป็นหับ เป็นลักษณะของการที่ฮอปเข้ามาในทำงานเมืองเพื่อความสะดวกในการสัญจรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเนี่ยเขาอาจจะเป็น โสดซะด้วยซ้ำไปหรืออยู่กันเป็นคู่แค่นั้นอาจจะยังไม่มีลูกซะด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นคนเหล่านี้ผู้บริหารเหล่านี้เนี่ยก็ยังมีความต้องการของห้องที่ไม่ได้เป็นห้องขนาดที่ใหญ่เกินไปนะครับเพราะฉะนั้นที่นี่จึงมีจำนวนของ
อืม อืม
one bedroom ก็คือ1ห้องนอนเนี่ย provide ไว้ให้ด้วยนะครับนอกจากจะมี2ห้องนอน3ห้องนอนแล้วเนี่ยก็จะมีส่วนนี้ให้ด้วยเพราะฉะนั้นจะเป็นโครงการที่เรา
อืม
provide ให้ครบทุกๆ level ได้
แล้วหนึ่งห้องนอนนี่คือกี่ตารางเมตรคะ
55 ตารางเมตรโดยประมาณ
โดยประมาณนะคะ
นะครับแล้วก็มีอีก type หนึ่งเนี่ยก็ประมาณสัก45 ตารางเมตรโดยประมาณนะครับ เวลาเรามี unit อย่างเงี้ยทำให้ unit ไม่ใหญ่จนเกินไปที่จะดูแลรักษานะครับแน่นอนแล้วก็ทำให้
ใช่ค่ะ อืม
จำนวนเงินที่เราต้องลงทุนซื้อเนี่ยไม่ต้องใหญ่มากนะครับ
ค่ะแล้วข้างในเองนะคะไม่ว่าจะเป็นพื้นที่การใช้สอยหรือว่าการจัดวางเรียงโครงสร้างต่างๆอันนี้มองว่าเป็นการตอบโจทย์แล้วก็เล็งเห็นถึงเทรนด์ในอนาคตยังไงคะ
ครับอย่างที่เรียนครับอย่างที่ผมบอกแล้วว่าเราไม่พยายามจะทำที่นี่ให้เป็น ทั้งหมดเนี่ยเป็น unit ใหญ่ไปทั้งหมดนะครับเราพยายามจะสร้างสัดส่วนที่เหมาะสมนะครับคนที่มีครอบครัวอยู่ไหมอยู่ได้ครับ
อยู่ได้
แล้วก็มีลูกถึง1คน2คนในห้อง2ห้องนอนห้อง3ห้องนอนทำได้เพนท์เฮาส์เราก็ยังมีแต่ที่สำคัญครับอย่างที่ผมจะบอกก็คือว่าเราอย่าลืมว่าจึงมีคนส่วนใหญ่ที่ต้องการห้องที่เป็น
ค่ะ
single pad ที่เขาเรียกกันนะฮะลักษณะของการที่อยู่กันเป็นคู่หรือก็อยู่กันเดี่ยวเนี่ยอีกมากมายซึ่งตรงนี้ก็มีตลาดรองรับในเชิงกว้างด้วยว่าในเชิงที่เมื่อเขาไม่ได้ใช้แล้วขยับไปอยู่ที่อื่นแล้วเนี่ยสามารถขายต่อได้ไม่ยาก
อืม อืม
การที่จะซื้อมาแล้วยังไม่ได้อยู่และปล่อยเช่าไม่ยาก นะครับราคาเช่ายิวต่างๆเนี่ยก็จะได้ ราคาที่ดีพอสมควร
แหมฟังคุณศิระเล่ามาขนาดนี้นะคะทั้งตลาดของอสังหาริมทรัพย์คอนโดมิเนียมที่เกิดขึ้นด้วยนะคะเทรนด์ในปัจจุบันรวมถึงความน่าสนใจของ
ครับ
Noble Ploenchit เองนะคะโมเดลที่น่าสนใจที่อยู่ข้างหน้าณขณะนี้นะคะอันนี้คือภาพของโมเดลโครงการนี้เลยนะคะ
ครับ ตัวโครงการ Noble Ploenchit ที่ผมเรียนให้ทราบเราจะเป็น tower สูง
อืม
เป็น tower 2 tower คู่นะครับเป็นตัวหลักนะครับแต่ก็ยังมีส่วนที่เราเรียกว่า tower A อีก1 tower 1 14 ชั้นนะครับตรงนี้ก็เป็น
อื ม
residential เหมือนกันครับที่จะใกล้กับส่วน ใช้สอยที่เป็นสวนทางด้านกลางแล้วก็ติดสระว่ายน้ำนะครับ
และที่บอกพื้นที่สีเขียวที่เห็นเยอะเลยก็คือช่วงนี้เลยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ใช่ครับพื้นที่สีเขียวเราจะตัดให้มันเป็นเหมือนขอดที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยได้รับบรรยากาศของมันเนี่ยทั้งทางด้านหลังแล้วก็ทางด้านหน้าด้วยเราตัดเป็น2ตอนเพื่อจะได้กระจายบรรยากาศของสีเขียวเนี่ยให้กระจายอยู่ทั่วโครงการนะครับ
อืม ค่ะและพื้นที่ตรงนี้นะคะก็ยังได้รับการจับจองยังมีเหลืออยู่ด้วยนะคะน่าสนใจถึงศักยภาพคุณผู้ชมที่สามารถเล็งเห็นโอกาสในการเข้าอยู่เองนะคะหรือว่าเข้ามาค้นหาโอกาสในการลงทุนย่อมได้เช่นเดียวกันอันนี้จะเข้าถึง
ครับใช่ครับฮะ ครับ
Noble ได้ยังไงบ้างคะ
ครับ โดยปกติแล้วเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเรามีสำนักงานขายอยู่ฝั่งตรงข้ามนี่นะถ้าเกิดในโมเดลก็เห็นนะครับคือตึกพาร์คเวนเจอร์นะครับชั้น 16 แต่ตอนนี้ที่เราทำมาโดยตลอดก็คือว่าในแต่ละปีเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
เราจะมีบูธอีเวนต์นะครับไปออกที่พารากอนเพราะว่าลูกค้าบางทีก็ขึ้นมาที่ตึกยากเนี่ยแล้วก็จะไป
อืม ค่ะ
เจอกับลูกค้าเนี่ยเป็นประจำนะครับอย่างปีนี้เนี่ยเราก็จะจัดขึ้นที่เดือนพฤศจิกาย
อืมวันที่เท่าไหร่คะ
นนะครับ ช่วงปลายเดือนตุลาตั้งแต่วันที่30เป็นวันพฤหัสนะครับแล้วก็วันศุกร์เสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์ก็จะเป็นวันที่1วันที่2พฤศจิกายนนะครับที่พารากอนนะครับผมอยู่ที่ชั้น1ครับผมเราจัดที่ชั้น1นะครับที่แฟชั่นแกลเลอรี่
อืม อืม โอ้แฟชั่นแกลเลอรี่นะคะของพารากอน
นะครับผมใช่ครับผมจะอยู่ตรงหน้าร้านพอสมิธถ้าเกิดจำกันได้นะครับผมร้านตรงนั้น
ค่ะ อยู่นะพอสเปนี่คือเป็นการออกบูธเพื่อนำเสนอข้อมูลของโครงการ Noble Ploenchit ด้วยนะคะแล้วก็เข้าถึง
ใช่ถูกต้องครับครับ ครับ แล้วก็ทางใช่ครับ sales team ก็จะเตรียมโปรโมชั่นประจำปีนะครับก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับปีนี้เพราะว่าปีนี้กำลังจะหมดแล้ว
อืม ค่ะ
นะครับเพราะโดยปกติเนี่ยพอผ่านปีไปเนี่ยโปรโมชั่นต่างๆเนี่ยก็จะถูกริบเอาไว้ต้องพูดง่ายๆว่าอย่างนั้นทางเซลล์ก็พยายามจะสร้างยอดขายตอนปลายปีก็จะมีโปรโมชั่น
อืม <laughs>
ที่นำมานำเสนอนะครับ
ค่ะแล้วมีโปรโมชั่นดีๆน่าสนใจอะไรฝากคุณผู้ชมที่ชมกำลังชมรายการ Moneyproperty ช่วงนี้อยู่ด้วยบ้างคะ
ครับ ครับ แต่จริงๆแล้วเขาจะมีแพ็กเกจของการ ลดราคาเป็นพิเศษสำหรับในงานนี้เท่านั้นนะครับสูงสุดถึง 900,000 บาทนะครับผมสำหรับคอนโดนะครับผมอันนี้ก็ต้องไปเลือกจับจองกันว่ายูนิตไหนเป็นยังไงอันนี้ต้องไปคุยกับทางน้องเซลล์อีกทีนึง
ล่ะค่ะก็คุณผู้ชมที่สนใจนะคะก็สามารถเข้าไปจับจองแล้วก็เข้าไปตรวจสอบดูสำหรับเว็บไซต์แล้วก็เป็นรายละเอียดของ
นะครับ
call center ของ Noble ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะช่วงท้ายนี้นะคะทิ้งท้ายฝากถึงนักลงทุนนะคะที่ดูอยู่ทางบ้านนะคะแล้วก็คุณศิระมองเห็นศักยภาพแล้วก็โอกาสในการเติบโตแบบนี้ยังไงบ้างคะ
ครับ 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 ครับจริงๆอย่างที่ผมเรียนครับผมเข้าใจว่าตอนนี้คนกรุงเทพเองเนี่ยเข้าใจแล้วว่าการอยู่อาศัยในคอนโดเนี่ยเป็นอย่างไร
ค่ะ
ผมไม่ค่อยห่วงครับว่าความเข้าใจของคนเนี่ยจะผิดเพี้ยนไปว่าลงทุนอย่างเดียวหรือเปล่าอยู่จริงหรือเปล่านะครับผมคิดว่าประเด็นสำคัญคือว่า location ที่ดีที่สุดมากกว่าที่เขาจะ pick up คืออะไร
สุดท้ายนี้นะคะคุณศิระอยากฝากอะไรถึงนักลงทุนทางบ้านบ้างนะคะในแง่ของศักยภาพการเติบโตของ
ครับ
Noble Ploenchit ที่เห็นกันค่ะ
ครับครับผม ผมคิดว่า Noble Ploenchit จุดสำคัญที่สุดที่ทางลูกค้าเองนะครับหรือนักลงทุนเองหรือคนที่มองหาที่อยู่อาศัยในเมืองจริงๆแล้วเนี่ย Noble Ploenchit เป็น choice ที่ผม มั่นใจนะครับว่าทั้งศักยภาพทางด้าน location นะครับแล้วก็ย่านทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้เราเห็นแล้วตอนนี้มีทั้งเซ็นทรัลเอมบาสซีนะครับพาร์คเวนเจอร์นะครับทางแบงก์กรุงศรีเองนี่ก็กำลังจะสร้างตึกใหม่ขึ้นมาเราจะเห็นศักยภาพของ โซน Ploenchit เนี่ยได้อย่างชัดเจนมากขึ้นเพราะนั้น โครงการอยู่อาศัย Noble Ploenchit เนี่ยคิดว่าไม่มีอะไรพลาดแน่นอนครับสำหรับการลงทุนนะครับ
และนี่ก็คือศักยภาพการเติบโตนะคะรวมถึงวิสัยทัศน์นะคะที่มองเห็นกันนะคะถึงการเติบโตอย่างต่อเนื่องในอนาคตด้วยของ Noble Ploenchit ที่นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะวันนี้ขอขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะและช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาติดตามช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ